สวัสดีครับ เจมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับชุดที่ โดนบิดไปนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือน เมษา จนนี้เดือนมิถุนาแล้ว เพิ่งจะแบบ จะมาขายนะครับ อันนี้ก็ตอนแรกจะมาขายเดือนเมษาแล้ว <coughs> เจมบอกขอบิดดีกว่า ไม่เอาแล้วไม่อยากขายดีกว่า เลิกขาย นี่ก็ไม่ขายแล้วกันเขาก็ตอนนี้ก็ทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะครับ <laughs> ก็โดนบิดนะครับพอไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่ารอบนี้มาขายจริงๆแล้วนะ ชุดนี้ก็จะมาตั้งแต่วันที่หกถึงสิบสองนะครับ มีชุดผู้หญิงกับกระเป๋าใหม่ แล้วก็มีปืนถาวร ปืนก็ ปืนก็ใหม่นะครับ ปืนก็ใหม่ อืม เป็นปืน เอ็ม หกสิบ นะครับ วันที่หกถึงสิบสองนี้ก็เจอกันได้ในระบบตู้สุ่มแปดทีนะครับ <coughs> แบบนี้ แบบนี้ นะ ตู้สุ่มแปดทีแบบนี้ นะ อ่าของข้างในเห็นที่บอกไปว่ามีสามชิ้นด้วยกันนะครับ ราคาตู้สุ่มช่วงนี้จะแพงนะ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าตู้นี้ถูกนะครับ แบบถูกมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเหลือราคาเท่าไหร่ เริ่มจากไอเทมอันแรกก่อนละกันนะครับ ไอเทมอันแรกก็จะเป็นตัวกระเป๋า กระเป๋าระดับสี ม่วงนะครับ น่าจะเคยรีวิวไปแล้วใน ก่อนที่บิด ขอรีวิวอีกรอบประกัน <coughs> กระเป๋าม่วงจริงเหรอ กระเป๋าไม่น่าม่วงนะ กระเป๋าหน้าทองนะ มาดูใหม่ดิเพื่อนน่าจะกระเป๋าสีทองนะ นี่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  ใช่กระเป๋าอันนี้นะครับ นี่คือเวลหนึ่ง นะอันนี้เวลสอง ก็นี่เวลสามจะเป็นคล้ายๆเกาะ เกาะซามูไร นะครับเวลหนึ่ง เวลสอง เป็นตัวพาตรงหมวกเกราะ เท่อยู่ นะ ไม่ใหญ่มากอันนี้ <coughs> สามารถไปใช้เล่นได้อยู่นะครับ <coughs> ต่อมาแต่ช่วงนี้ใส่แต่ปีกนะครับ ต่อมานะครับ อ่า ไอเทมชิ้นที่สอง เป็นชุดแล้วกันนะครับไหนก็อยู่หน้านี้แล้ว รีวิวชุดเลยแล้วกัน ชุดก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ระดับสีม่วง ม่วงจริงเหรอ <coughs> ลงไปดูม่วงก่อน ม่วงจริงไหมนะ <coughs> เหมือนจะม่วงไม่จริง ไม่แน่ ไม่ม่วงแน่นอน กลับมา มา มา ตอนจดนะจดมาผิด อันนี้เป็นสีม่วงแบบมีลาย Purple Plus ของเรา ไม่ใช่ด้วย เออบอกว่าสีทองเหรอ อ่ะ สีทองจริงด้วยนะครับ <coughs> ตอนแรกนึกว่าสีม่วง ไม่ใช่นะ เป็นระดับสีทอง มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกัน <coughs> อย่างนี้ หมุนให้ดูไกลๆ แล้วก็หมุนให้ดูใกล้ๆ <coughs> ตัวชุดมันจะลงแบบคล้ายๆชุดมวยปั้มอ่ะ คือมันมาคู่กับตัวนี้นะ <coughs> ตัวนี้นี่จะเป็นแบบว่าชุดแนวแบบนินจาเลย อันนี้มาแบบ หาความนินจาไม่ค่อยเจอเลย ดูไปดูมาคล้ายๆชุดมวยปั้มเลยวะ แต่ความจริงอาจจะเป็นนินจาก็ได้ แค่ผ้าที่แบบ texture ผ้ามันดูเป็นแบบผ้าหนังมวยปั้มไปนิดนึงนะ <coughs> ก็มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับ แยกให้ดู ชิ้นแรกก็เป็น part เสื้อ เสื้อนี่ทำให้ตัวเราแบบใสๆนะ มีแบบวิญญาณอยู่ข้างในอย่างนี้ นี่ ต่อมา part กระโปรง กระโปรงก็สีสดเชียว มีเอฟเฟกต์ที่ไฟที่ด้านขาด้านขวาด้วยนะครับ นิดนึง เอฟเฟกต์ไม่เยอะ รองเท้าอันนี้เนี่ยดูแบบอย่างกับรองเท้ามวยปั้มอ่ะดูดิ หน้ากากนะครับ หน้ากากตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เป็นหน้ากากสีทองม่วง ปิดตาด้วยเหรอ พี่ปิดตาทำไมข้างหนึ่ง ปิดตาทำไมครับเบลล่า ปกติครับเบลล่าตาจะไม่ปิดนะครับ แต่ว่าใส่อันนี้แล้ว ทุกตัวตาจะปิด ปิดหนึ่งข้าง นี่ ปิดสองข้างวะ ดูยากจัง หน้ากากอะไรของเขาวะเนี่ย แล้วก็ part สุดท้ายเป็นทรงผม แต่ทรงผมน่ารักนะ นี่ เป็น twintail สีพาสเทลนะครับ แล้วข้างบนก็ประดับด้วยดอกไม้ด้วย แหม น่ารัก ทรงผมน่ารักสุดละในเซ็ตจริง <coughs> ส่วนของอันสุดท้ายอย่างที่บอกเป็นปืนนะครับ ก็เป็นปืน เอ็ม หกสิบ นะครับ ตัวนี้นะ บวกแม่นยำสอง ความเร็วในการ reload หนึ่ง แล้วก็ลดระยะนะครับ stat ถือว่าไม่ได้ดีนะครับ stat เฉยๆ แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็สวยอยู่ เผื่ออนาคตจะมีระบบปรับเลือกใช้ปืนกับ stat อันไหนก็ได้อย่างเงี้ย แบบอยากใช้ปืนอันนี้แต่ว่า stat เป็นอันนี้อะไรเงี้ยอาจจะมีก็ได้นะครับ ก็ รอดูรอดูแล้วกันนะครับ เผื่อจะมีซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่แพงไม่แพง นะโอเคมาอยู่ที่ราคากันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปว่าขายวันที่หกถึงสิบสองนะครับราคาก็ถือว่าไม่แพงนะถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่เก้าเพชรใช่ไหมแล้วก็สิบเก้านะครับสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็หกร้อยเก้าสิบเก้า ขอโทษนะครับยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ ไออยู่นะครับอันนี้คือราคาแบบปกติช่วงนี้ตู้สุ่ม แปด ที ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรแต่ต้องบอกว่าตู้สุ่ม แปด ที ไม่จำเป็นว่าราคามันต้องเท่ากันตลอดเวลานะครับถ้าใครที่เล่น Free Fire มานานๆแล้วก็จะเห็นได้เลยว่า เมื่อก่อนตู้สุ่มแบบว่าไม่ถึงพันเพชรก็มีนะครับตู้สุ่มแบบพันกว่าเพชรก็มีนะพันห้าก็มีพันแปดพันเก้าสองพันสอง สองพันสาม สองพันแปดเนี่ยมีหมดนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่แบบเอ้ยบางทีตู้มันราคาถูกตู้มันราคาแพงซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปว่าราคาปกติมันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แต่ว่ามันจะมีส่วนลดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นราคาจริงๆมันจะเหลือครั้งแรกนี่ห้าเพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็สิบเอ็ดเพชรนะ ยี่สิบเก้าเพชร ห้าสิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยสิบเก้าเพชร สองร้อยเก้าเพชรนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็ <coughs> สี่ร้อยสิบเก้าเพชร ทั้งหมดเลยรวมกันก็ <coughs> ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ สั่งเลยทุยอย่าไปโฆษณาเขาเขาไม่ได้ให้ตังค์เรานะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เพชรเท่านั้น ถามว่าคุ้มไหมก็ ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะพันหนึ่งห้าสิบเพชรก็ประมาณสามร้อยบาทได้ชุดผู้หญิงถาวรกับปืนแล้วก็กระเป๋าด้วย ถือว่าไม่แพงอันนี้คือซวยสุดๆนะใครดวงดีก็น่าจะถูกกว่านี้อีก อยากได้ก็อย่างที่บอกนะครับเก้าถึงไอ้หกถึงสิบสองไปจัดกันได้สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า